บักอ้วนก้อนโมเลยวะ
แล้วเวลาหาไปซื้อเรียนเรียนรู้ไปซื้อของ เอาคือมาตั้งนี่จึง
เจ้าจะลองเลยว่าเพลงผมก็ตั้งด้วยกันนะ
เปีย
ย่างหม
ถ้าเจ้าขึ้นมาตั้งเทิงนะพ่อใหญ่โตมันมันนั่งบางเบิด
ูย่างหมูย่างหมูย่างหมู
ลองเลยครับเดียวลากเลยลาก
มันบ่รอดมาเว้ย
แต่เราลองได้คนนี้เขาสิดีกับซิก
ลิกาซิก
อืม
นี่ก็คือ
ลิกาซิกติลิกาซิก
เออ
เลยเนี่ยยูทูบ
สั้นหมดเลย
เปิดเบอร์หนึ่งนะอย่าเปิดเบอร์สองมันแห้งโพดใบมันสิหลุด
มันสั้น เออ
คือเบอร์สาม
ใบมันสิหลุด
นี่
อาภาคทำไมเพื่อนไทยลงยูทูบเหรอ
คือมาถอดตู้ออกแล้วก็มาถอดแนวกดนั่นหรอก
ก็บอกว่า
เราติดเด้อย่าทายเด้
วาดเอ้ยวาสนา
ไดมอนด์
เอา
แล้วมีแค่สู้ไหมรับไม่หรอ
เมียเก่า
โอ้ย
เอาไปลงคลิปด้วยนี่
นี่แถวเมียเก่าอะ บ่ได้ลบคลิป
ขาตัดเตียงด้วยเหรอ แก้วเราไปใช้เอามา
ลองสิลองเบิ่งกันดิ
มันน่าซิมไหมเนี่ย
โอ้ดาดริมเด้อ
เออทิ้งเรา
กินไหมเนี่ย
มันยาไม่ได้ใช้โซดาบ่มันบ่เปื่อย
อายุ
ใส่โซดาขวด
ขวดหนึ่ง
หนึ่งก็
บ่มีนม
อืมแซ่บด้วย
เออคือเอานม
ปกติใช้น้ำตาลเนี่ย
หยอดมา
เจ้ากินบ่เขาเรียกว่า
นะ
นมไผ่อ่ะ
ใส่
เออใจแค่นี้หวานไปยังเหรอ
นมยายหมู นมยายมิก นมยายอ๋อ
ถ้ามีหวานไปยังเหรอ
มันหวานแล้วเนื้อมันหวานแล้ว
เออ
หมูกินหมูกัน
นมข่อยว่ามีน้ำแล้ว
ดูดจนแห้งแล้วจิ
เออเก่งเลย
เอาเขาว่านมเอามาหยอดอันนี้ไหม
เอาจะขึ้นมาเบิง
เนี่ย
เออ
ผ่าอยี่นี่
แต่เรายังบ่เบิ่ง
ผ่าจะปิวสองรอบแล้วเก็บผ่า
เดี๋ยวสองตอนไปเบ็ดอะมัน
มันน่าตกมาปีนี้คือลำบากเนาะ
เอามันไปใส่
เบนมากินมันทำไมเบน
เอาตัวเองเอารถไปติ
รถมาใส่ไป
อ๋อ
บ้าเขาไปคืนรถบ้านพนาเขา
เออเอามาใส่ไปเอามาใส่ไปจอดบนบ้านในพระนาเขา
บ้านให้เนาะ
มันมาปีไหนพี่
พี่มิว
พี่ประตูเลย
มองเขาไปเอาแฮนบ่
แต่ไม่ได้ไปเอาเจ้าหรอกบ้านเราอยู่ยังว่าตอนนี้เราบ้านเราอยู่บ้านทางซอยเป็นเอียงเขาเอิ้น
แปดหนึ่งอ่ะ
บ่เนี่ยแม่นซอยเขาพุ่นน่ะเออวัด
วัดเพิ่นมัน
เออ
เพื่อนพุ่น
มาทะลุอัน
กันนั่นแหละซอยเฟียด
เดี๋ยวเขาไปเต้นมา
ซอยเฟียดนั่น
อืม
แต่ยังว่าที่ไปเอาแฮนไหม
แล้วเลี้ยวซ้ายมาทั้งพี่ติเลี้ยวซ้ายมาทั้งแฝดติบ่
เจ๊บ่รู้เลยแต่ว่าว่าอยู่ซอยแถวนั้นแหละตะกี้เรา
คนเดียวกันหรือเปล่ามอง
เขา
มองเขาไปเอาแฮนไหม
จักแม่นคนเดียวกันหรือเปล่า
เท่านี้เรารู้จักข่อยอันนั้นคือเราอยู่ที่ที่ข่อยเราเหมาข่อยบ่เหมาเด้ข่อยเราจังเสียเราก็ตีท้องแดงไม่ข่อยก็เก็บใส่ถุงปั๊บแล้วก็ไปขายไปรู้จักกันแล้วเรามาขายนี่แม่นี่แม่เรามาขายอยู่ถุงเงินน่ะขายเสื้อผ้าน่ะเพราะเราออกจากที่ที่เรารู้ตอนนี้
อืมเขาบันทึกเสียงไว้ดูรักของเขา
ฟาทนา
ช่างแก้วมา
วาดเอ้ยวาดฉันดอก
เออเป็นอยู่
เที่ยวลองผิด
เอาลองฮะ
ตำบักแคนใส่แห่งหอมกว่านี้ดิ
เอาอีกแล้ว
เอาแล้ว
บอก
ฮะ
ไปวัดมีไทยข่อยบ่เท่าเลยเราคุยเลยแต่ว่านุ่มหมดปวดเลย
นุ่มก็เจ้าอีก
ไม่ลกออกเบิดเลยเนี่ยมิว
อืม
นี่เบิดดิ
เอามาเลยหาลอย
พี่ไส้ไงข่อยนี่ คืออันดับหนึ่งพี่ไส้กลางกับอันดับสองข่อยอันดับสามได้นี่เห็นบ่นี่
ได้ได้ก็มู
หลายขโมย
ลูกสาวแล้วหยอมบ่มี
โอ้ยเราใส่ไปย้อมผมบ่มี
ก็ปลูกผมเราอันนี้
พอปลูกดอกเราใส่วิก เอาวิกเป็น
ว่าไป
ตะกี้เราปลูกว่าแม่นเหรอเราไปปลูกว่าแม่นเหรอ
บอบอบอเราใส่วิก
บ่มันจะเป็นวิกท่ากาวดอก
พอถ้ากาวเราเอาเฮาหักนี่ละโอ้ยเห็น
มันถอดได้ติ
อืมก็ถอดกันนี่ล่ะ
โอ้ใส่วิกกระปุกเอาโลดมัน
ปลูกเป็นแสนครับปลูกอ่ะ
ไม่ไม่ได้เป็นแสนไอ้ฟ้ามันไปทำมาครึ่งเดียว
เหรอ
อืม เป็นพัน
ไม่ทำน้อยหรือเปล่า
แค่พัน
ไม่ทนเดี๋ยวไง
ไหนทำประมาณไหน
ตรงเนี้ยมันไม่มีตอนนี้มันขึ้นหมดแล้ว
ตรงเดินหัวล้านเขาเขาปลูกต้องมองหัวล้านนี่ตอน
ครึ่งหัว ครึ่งหัวเลยเหรอ
เขาไม่ได้ปลูกเบิร์ดเด้เขาปลูกแค่หมองก็มี
มันเป็นยา
เอามันบ่มีเบิดเลยแมงสี่แมงมิ้วมึงเห็นบ่นี่กูมึงเห็นบ่มีเลย
คุณสร้างคุณแผนน่ะ
อ๋อบักฟ้าดิ
อืม
เออ
เห็นบักกันบ่บักกันก็เป็นแสนเหมือนกัน
กูบอก
บักไอ้ที่ว่าอยู่น้ำมันประธานห้าง
ก็จะคือบ่ปาดเอาคนขาไปใส่
บักไอ้ยังซื้อมัน โอ้ยข่อยข่อยมันมีอยู่เห็นผมแต่มันงอกซื่อๆ
คนขามันบ่จังบ่งอก
บอจะถ้าได้หมดเวลาแล้วเถาแล้วลูกสาน่ะ
บ่ทันก็บ่เรื่องว่าเฒ่าบ่เฒ่าดอกผู้ใดคิดหลายบ่
อืมแมนอยู่
ห้าสิบสาม
หลาย
อืม
อยู่ประมาณห้าสิบสามสี่สิบแปด
เอา
คิดหลายหรือบ่หลายเท่านั้นแหละ
แมนอยู่
แปดสี่เก้า
เปลี่ยนคนถอนอีกบัดนี้
ประมาณห้าสิบสอง
พอดีมัดหัวเลยบัดนี้
ตกมาปีนี้หัวหน้าเฮ็ดแนวกินดีวะ
อิหยังคือบ่ ถ่าย YouTube คือบ่เว้า
นอนพอ
เอาก็เป็นเว้าอีกก็ใส่เพ่ง
บ่ได้ขาย
มาขึ้นมา
ตรงอื่นตัวโอ
เขาไปอัดเพลง้ใส่ที่หลัง
สามสิบ
เออ
ก็ลูกพี่ที่เฮ็ดเด้รถท่อมันขี่คานเด้
อืม
รถท่อมันบ่เฮ็ดเด้ซุมื้อเนี่ยมันนี่เก็บเก็บสอท่อนึง
แม่นอยู่
รถท่อตรงมาซุมื้อนี่ขี่คานเฮ็ดกับเฮ็ดกับเกมบ่
เอาเพราะยังโตบกอเขามีสามหน่วยมันก็เหลือสองหน่วยปะ
สามแหละ
คุณเลยข้างหลังคุณ
เขาก็ตามมาคุงกิน
บังบ่
อืม
โอ้
แน่วะ
นึกว่าผู้ใดลักไปตำแล้วอะ
มาขโมยไม่ได้นะพี่กล้องวงจรปิดมีนะ
นับหน่วยเลย
เนี่ย
เออตาบงงูกินแน่พี่ซ้ำให้
นั่น
โลกทาง
เอ้ยตามบักฮวงอีกแล้
แมนแมนยูมิว
ว
พี่ซ้ำให้
จัดไป
นี่แหละ ไอไอ
ไหนเพลงนี้ตัวไปใจเนี้ยแล้ว
โอ้
ไปเก่งแล้วก็ทำได้
ยเจ้าคือยานตะเมียข่อยสำบายละ
เบียดเบียนได้เศร้าเลยเด้อ
อืม
ชูรสจนเบิดห่อ
ไปมิว.